ผักโตแล้วอะ ขอบคุณค่ะพี่จอน ผัก ผักหนูว่าเป็นพันเลยนะ ตรงนี้น่าจะอยู่ที่สวนซะก็ดี แต่ถ้าไม่มานี่ไม่เจอเหตุการณ์แบบบึ้มบั่มอะ ขอบคุณค่ะ ตอนนี้ พี่หวังนี่เน็ตไม่ดีสุดๆเข้าออกบ่อยมากก็ต้องดูวิธีแก้แคสก่อน หมอกออก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ อ๋อ เดดี้
เอ๊ะมีอะไรไหมครับ
เดดี้ โอ้โห ค่านั่งไม่ติดเลยแป๊บนึง
เออ เอาล่ะ
อ่า
เชิ
บอก ช่วยเหลือกัน
เอ้ย
เจ้าไปบอกคนหน้า กันที่นี่
เวียนแล้ว
มันจะพังอย่างยังไม่พังโอเค โอ้ย ว่าจะพักแบบ หายใจซะหน่อย
เออ
แย่แล้วล่ะครับ
อ่า ทุกคนคุ้มกันวิเวียนทีวิเวียนส่งจดหมายหาเดดวอตอยู่ฝากคุ้มกัน
เข้าใจแล้วค่ะ
เออ
สวัสดีท่านหญิง
เออ
ค่ะ
อ๋อคุณเกวนหรือเปล่านะ
ใช่ค่ะเวนเอง
อ๋อสวัสดีครับ
เมื่อกี้ข้างนอกมีเสียงกรี๊ดด้วย
ใช่ใช่คุณปลอดภัยนะครับ
โอ้โอ้
มันมาอีกแล้ว
มลโลหิต
เอาอีกแล้ว เอาอีก
โอ้ ยตายเถอะ
เอาอีกแล้ว
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นนะ
ยาฟอม
ได้ยินไหม เสียงอะไรก็ไม่รู้
ไหนแล้วเนี่ย
มลโลหิต ชอบหรือเปล่า ข้าได้มาจากแวมไพร์ <laughs>
ไม่ได้ยินไม่ได้ยินไม่ได้ยินอะไรทั้งนั้น เออ
ได้ยินเสียง ปืนหรือเปล่า
นั่นสิครับ ไม่รู้
หาทางไม่เจอ โอ๊ะขอโทษที
ไม่ได้ยิน ไม่ได้ยินอะไรทั้งนั้น
อืม โอ้
เอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
ก็เข้าไม่ชอบอะไรแบบนี้เลยอะ <laughs> เสียงอะไรไม่รู้ตัวอะไรก็ไม่รู้
ระวัง
โอ้วตัวอะไรไม่รู้
ตัวอะไรไม่รู้ ตัวอะไรไม่รู้
แล้วก็ว่ารู้ซาลุนซาลุน โอ้ย อะไรกันนี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน
เมื่อกี้ ตัว อะไร
เกวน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  เข้าใต้ดินไม่รู้ว่า จะเข้า
โอ้ โอ้โห
ไม่รู้นะฉันไม่รู้ฉันไม่รู้
ฉันไม่ดูให้นะ
กลัวไม่ชอบเสียงดังเลยโคตรจะไม่ชอบเลย
ไม่ได้ยินไม่ได้
ปฏิกิริยารีเฟกเมื่อกี้เป็นไงสุดยอดเลยพี่
ไม่เห็น
มาแล้วมีมีทางเข้า
พยายามวิ่งไว้ มันหายตัวได้
แน่ใจเหรอว่าจะออกอะ
เข้าไปได้ไหม
ไม่รู้ ไม่ได้ มันล็อก
เว้ย
ได้ยินเสียงอะไรได้ยินได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่า มันไม่กลัวเออพระเจ้า ใช่ไหมนะไม่ใช่ไหมอะไม่กลัวเลยเหรอ
ไม่รู้ ไม่รู้ ข้างบนเหรอ ไปข้างบนไหม
พยายามอย่าอยู่ใกล้ข้ามาก
ไปข้างบน
เว้นไปก่อนหรือว่า
อืม
หลังคาไหนคะ หลังคาซาลูนถูกไหมคะ
พลังของ
จะเป็นกลุ่มด้วยเหรอ
อยากเป็นกูเขาไม่อยากอยู่คนเดียว
ไม่ อยู่คนเดียวเลย
ไป ไปฮะ
เบาๆนะ
น้ำตาเขาจะไหลแล้วนะตอนนี้
เบาๆนะ
อะอะไรอยู่ข้างข้างบนอะ อะไรอยู่หน้าประตูอะ
เหมือน
ประตูข้างหน้าค่ะเนี่ย
มีคนปีนขึ้นหลังคา มีคนปีนขึ้นหลัง
ไม่รู้อะไรมีอะไรไม่รู้กระโดดลงนะ
เฮ้ย ตรงไหนอ่ะ
ข้างหน้าก็เลยประตูข้างหน้าน่ะ ตรงนั้น
จะมา จนกว่าเดทว่าจะมาเหรอ
พ่อจ๋าแม่จ๋า
แล้วเมื่อไหร่เขาจะมา
อืม
ข้าเริ่ม
ฉันฉันมีเลขนกของ
กลัวแล้ว
มีเลขนกของเดชวอแค่คนเดียว แต่นกฉันมันป่วย
อ๋อ
อ้อย
เอออยู่ที่นี่ห้าคนไม่พอเหรอ หรือว่าอยู่ที่นี่มีอยู่กี่คนเนี่ย
ขนาดในโบสถ์มันยังเข้ามาได้เลย
ไป
ใช่ในโบสถ์ยังเข้าไปได้เลย แล้วเหลือตรงไหนอีกอะ
อย่าให้มันเอาตัวคนบาดเจ็บ
กิน คนบาดเจ็บใครอะ
ผู้ที่มีพลังเหนือมนุษย์
เมื่อสักครู่
ยาม จะเอาร่างคนบาดเจ็บ
ร่างคนเจ็บ ร่างคนเจ็บมีพลังอะไร ไม่รู้
ไม่รู้
เขาไม่อยากรับรู้อะไรแล้ว
ไม่อยากรับรู้แล้ว
ฝากดูแลคนในโบสถ์ก่อน
เขาไม่ได้อยู่ในโบสถ์อะ มันอยู่ในโบสถ์อะ
มันอยู่ในโบสถ์ไม่ใช่หรือเปล่า
มันอยู่ในโบสถ์
ถ้าลงไปข้างล่างตรงนี้
มัน ไปข้างล่างเหรอ
ไม่ใช่
จะดีเหรอ
น่า น่าจะมีคนอยู่ข้างล่างนะคนที่ยิงพวกมันนะ
ลองดู งั้นเดี๋ยว ฉันไปดูให้
หรือเปล่า
ไคโตะหรือเปล่าคะ
ฮะ อะ เมวิส
ท่านไคโตะคะ
เมวิส
เห็นท่านไคโตะไหมคะ
นี่ทุกคนที่นี่ไม่มีใครอยู่ใช่ไหม
ไม่เห็น
โอ้มีเพียบเลยนี่หว่า
มีแค่พวกเราอยู่นี่
เยอะเลยแล้วครับ
มันเข้าไป
มองหน้ากัน
มัน
ในโบสถ์
เลยค่ะ
มันเข้ามาในโบสถ์
ได้